ที่ขายลาบไหม
มีครับ
ลาบเนื้อนะ
ครับ
สูตรไหน
สูตรอีสานเลยครับพี่
อีสานพ่อครัวมาจากอีสานเลยบอก
แต่พ่อครัวเป็นคนปัตตานี
ไอ้ยาเอาเอามาลองเอามาลอง <laughs> อ่าเราเจอร้านลาบแล้วครับที่ตามหาร้านลาบที่ปัตตานีสุดท้ายแล้วก็มาเจออ่า เราจะได้กินลาบที่ปัตตานีแล้วครับ เอาเป็นเนื้อแดดกับ ลาบ เอ
ตอนนี้
เจอแล้วร้านลาบ
เจอแล้วร้านลาบที่ปัตตานีนะครับ
มาเบิร์คนเป็นยังไง
หมูแดดเนื้อแดดเดียวไม่ใช่หมูพูดผิด
<laughs> หมู
เนื้อแดดเดียว
เออเออเดี๋ยวครับ
อืมส่วนอันนี้ก้อยน้ำตก
อ่า ก้อยน้ำตกลาบน้ำตกว่าท่านน้ำตกอ่ะ
น้ำตก อืม
จักเสือลาบเอื้อน้ำตกครับทุกท่านเนี่ยเมืองนะ
อืม
เห็นว่ามันมีอีหลีครับ ลาบปัตตานี
มีอีหลี มันมีอีหลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
<laughs> ของแท้ของแท้กินบ่กินบ่
เบาๆพอแล้ว
รีวิวหน่อยค่ะ อ่ารีวิว
อืม อ่าแล้วพี่ออฟรีวิว
อันนี้นะคะ อ่า
เดี๋ยวผมมาชิมน้ำตกให้ดู
ต้องบอกว่าอันนี้คือน้ำตกที่ไหนน้ำน้ำตกที่ไหนคะ
น้ำตกตาดตวน อ่า น้ำตกที่ปัตตานี
อืม อืมขอบคุณครับ
ไหนขอชิมนะ
อืม เฮ้ยดีว่ะ
ไหนนะไหนไหนไหน
ดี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 
ขอขอชิมขอชิม
เฮ้ยดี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 เลยดีเลยดีเลย ลองชิมดู
อ่าตามมาตามมานี่ตามมา กล้องตามมาครับ
มีความหวานหวานของเนื้อแล้วมีความเผ็ดของเครื่องเครื่องเคียงบางอย่าง
มันดับอ่ะ
เออต้องลองชิมไหมลองชิมดู
เออ
นี่ทำทำถึงนะ
ทำถึงไหมคะพี่เอก
มันเป็นน้ำตกสไตล์แบบ
อืม
เป็นน้ำตกสไตล์ปัตตานี
กับบ่กี่ไร่
อืม
จะแซ่บครับครับ
หรือคนทำเขาเป็นคนอีสานคะ
บ่เขาว่าคนทำเป็นคนปัตตานีคนเฮ็ดเป็นคนปัตตานีครับ
อ่า
ผ่านผ่าน
ผ่านผ่านค่ะ
ไม่หยาบไม่หยาบ
ชื่อร้านอะไรคะ
ไม่เหนียว เออ
ติดติดลมติดลม
ติดลม
ติดลมนะคะ
ติดลม อืมอืม
อ่ะกด มันดับไปแล้วอ่ะ
ยัง
อ๋อ
แซ่บปะเนื้อแดดเดียว ครับ เออ
อ่ะลองลอง
อืม ตามหาลาบจนเจอครับลาวเด้อ กับลาวเด้
ส่วนใครอยาก ติดตามอยากไปเบิ่งร้านอาหารแบบนี้นะครับ ดูได้ที่เพจเราเด้ นะเพจเราเด้
ลาวเด้กับลาวเด้ออยู่ใกล้ๆกันนะ
อันนี้จะตามไป
เพจเปิดยังเนี่ย
ทุกที่
ฮะเพจทำยัง
ตาม <laughs> ตามไปทุกที่ในประเทศไทยนะครับ
ตามตามยังไม่ถูกเลย
อ่า
พาไปเที่ยวพาไปกิน
อ่า
พาไปทำกิจกรรมต่างๆนะ เราเด้นะครับโดยคุณโอ
อ่า
ซุมซนฮิวนะครับ
อ่า โอเคครับโอเคสุดยอด
เป็นคนปัตตานีแท้ๆเลยพี่
นะยืนยันนะ
ครับพี่
ยืนยันนะไม่ใช่คนจากขอนแก่นนะ
ไม่ใช่ครับแต่แต่แต่อาจจะร่ำเรียนมาก็ได้ครับ
ไม่ใช่คนอีสาน อืมก็คือเป็นคนปัตตานี
ได้วิชามาจาก มาก็ได้ แต่อาหารอีสานเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยพี่
อืมสุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด